นี่เขาเรียกว่าระเบียงกินได้
เนี่ยถ่ายก็
อืม สนอแม่ให้ตัดอันนั้นออกด้วย
อะไร
โอ้
หืม
เห็นไหม กะเพราฝีมือวันเนี่ย พร้อมกินแล้วนะคะ เออยัง อ่า เดี๋ยววันนี้ต้องกินโหระพาซะหน่อยงามเกิน นี่เรามีตะไคร้ด้วย กะเพรากำลังงาม นี่รั้วกินได้นะคะ สนอตัดไอ้นี่ให้หน่อยดิ เนี่ย เนี่ย แม่บอกว่าให้ตัดออกต้นมันถึงจะ ต้นมันถึงจะ
มันไม่ได้แล้วมันแก่แล้ว
ไม่ใช่ มันแก่ไง เดี๋ยวมันจะแยกต้นมันจะออกลูก ให้ตัดตรงนั้นมันออก ตรง ตรงกิ่ง กิ่งกลางมันอะ เตี้ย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  อืม ให้ติดเลย เดี๋ยวมันจะแตก อืม โน่น
อ๋อ
นี่ ขอโหระพาใส่หน่อไม้หน่อย เดี๋ยวรองเท้าเปื้อน นี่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 เดี๋ยวกรรไกรตัดสิมันจะได้แตก
โอ้ย
น่ะ เห็นไหมมันแก่แล้วเห็นไหม เราต้องตัดมันมันถึงจะแตก
พอไหม
ไม่พอ น่ะ กิ่งยาวนั่นน่ะ ใช่ ไอ้เก่งพุ่มนี่ด้วยตัวเอง เนี่ย เออ ถนอมมันหน่อยสิ
มีเยอะแล้วนะ มันหน่อไม้แม่ไปดู
นี่ผัดหน่อไม้นะคะ
ไม่
เดี๋ยวเราจะผัดหน่อไม้กัน นี่หน่อไม้เราก็ต้มแล้ว เดี๋ยวเจอกัน โหระพาเราก็ได้มาแล้วค่ะ รั้วกินได้นะคะ หน่อไม้ก็ของฝากจากยายควร นี่ผัดพริกแกง หน่อไม้ของยายควรนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไป แล้วก็เคี่ยว ใส่เครื่องปรุง แล้วก็เคี่ยวจนกว่าเราจะพอใจให้มันเข้าเนื้อ เดี๋ยวก็ใบโหระพาละ โหระพาจากรั้วกินได้ของเรานะคะ แค่แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เคี่ยวให้น้ำแห้งเลย ตามปรุงรสอย่างที่เราอยากได้ พร้อมเสิร์ฟค่ะ อือหือ หอมกรุ่น